อืม มันยังเย็นอยู่เลยอ่ะ
โอ้ส่งไอ้ฟีดมาตู้ฟีดอะ
มีแตกไหมลองดู หมดไหม
ไม่แตก
อ๋อ สินค้าแช่แข็ง15-15อืม สะอาดดี มาแบบนี้ โอ้ ดีมากอันนี้แช่แข็ง
แอบมีใจแหละดูออก คนมันรักกันแหละดูออกเรื่องก็ช่างมันเอาไว้ก่อน พร้อมหรือยังฉันจะได้บอก อยากจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินทุกวัน และหวังว่าเธอจะชอบและบอกกลับมาเหมือนกัน ถึงผมจะดื้อไปหน่อยแต่
อืม เป็นน้ำแข็งเลยจ้า